ไม่สวยสวยมากสวยมากอันนี้คือ จี ที อาร์ ของจริงเลยนะคะ ไม่ใช่เซฟิโลแปลงท้ายเหมือนวันนั้นที่ช่างภาพเราแบบเฮ้ยจะเชียร์อย่าอย่าถามดิคะตัดออกเดี๋ยวเรานะคะนะคะ
เอา
โอ้
เอาแล้วครับ
ย ช่างภาพเป็นไงคะ
ช่างภาพจะอ้วกครับโอเคตรงแล้วอย่างนี้
เมื่อกี้ว่าเหมือนเราเห็นเห็นเห็นกระจกแบบ
อ่าผมเปลี่ยนเป็นหมด
ดูดูเลยเหรอจริงเหรอ
โอ้โห
เกรงใจอะเวลาคนนั่งด้วยอะไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่เลยอะ
เอาซ้ายครับเอ้ยซ้ายซ้ายเดี๋ยวนะโทษนะโทษนะเดี๋ยวกลับต้องกลับ
เพียงแค่เราแตะสัมผัสเบาๆตรงนี้ครับกระจกจะใสทันที เราซ่อนลำโพงไว้ทั้งหมดสามสิบ
ค่ะ
ตัว
สามสิบตัว
แล้วก็เป็นของแบรนด์ Swarovski ครับ มาพร้อมกับค่าตัว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พี่เห็นคางตัวเองว่า
ทำไมอ่ะทำไมโอ้ยคางแดงเลือดออกโอ้โหกำลังจะเปิดคลิปเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Christylouis Channel นะคะ วันนี้ค่ะคริสตี้จะพาทุกคนไปเที่ยวงาน Motor Expo ค่ะตะลุยดงรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ มีแบบรถอะไรใหม่ๆรถอะไรน่าสนใจเดี๋ยวคริสตี้จะพาไปดูแบบให้จุใจกันไปเลยค่ะวันนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปในงานนะคะคริสตี้จะพาทุกคนมา Test Drive รถใหม่ๆกันค่ะ มีทั้งไฮบริดแล้วก็ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคันนั้นน่ะมีอะไรให้เล่นบ้างหุยพร้อมมากเลยอ่ะ อยากไปขับรถแล้ว อยากไปดูรถแล้วเอาละค่ะตอนนี้นะคะคริสซี่ก็อยู่กับพี่นันนะคะ นักแข่งแล้วก็เป็น driving instructor ที่จะมาดูแลเขาเรียกว่าดูแลในการ Test Drive วันนี้ของคริสซี่ด้วยใช่ไหมคะพี่นัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะดูตลอดการทดสอบเลย
ค่ะ พี่นันเป็นรุ่นพี่นักแข่งเก่งมากมากเลย โปรเลยค่ะโปรเป็นทางตรง circuit ใช่ไหมคะพี่นันแข่งความเร็วค่ะวันนี้เราจะมารุ่นไหนกันคะ
ใช่ครับ ครับ
One Make Race หรือว่า Endurance คะ
ก็ จริงๆก็เดี๋ยวจะให้เริ่มจากเจ้าโจไลออนก่อนนะครับ ก็มีทั้งหมดสามรุ่นครับ
ไม่เคยเล่นมุกด้วยเลย
อะไรอ่ะเขาไม่รับมุกอ้าวเหรอ เดี๋ยว อ๋อ เอาไว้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  One Make Race โห
วันนี้เราจะมาลองรุ่นไหนกันคะพี่นัน One Make Race หรือว่า Endurance คะ
เอ่อ One Make Race ดีกว่าไหมครับ จะเข้าทางกว่า
เอาเอาค่ะไม่ไม่แกล้งพี่นันแล้วนะคะผมมีตั้งสามคันนะที่เลือกไม่ถูกเลยอะค่ะคือแต่ละคันมันแตกต่างกันยังไงคะพี่นัน
ครับ ครับ ก็จริงๆ อย่างเจ้าโจไลออนนี่ก็เป็นรถไฮบริดนะครับ ส่วน เอช หกนี่ครับก็เป็นรถไฮบริดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
อ๋อไฮบริด
Good Cat นะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วความแรงอะคะตัวไหนจะแรงสุดคะ
ความแรงแรงสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ตัว เอช หก ครับ
เอช หก เพราะอะไรคะ
เอช หก มันอยู่ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ
หนึ่งจุดห้า
นะครับ
เทอร์โบ
ใช่ครับ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า
คันนี้ไม่มี
ไม่มีเทอร์โบครับ
แล้วถ้า Good Cat คือ
Good Cat จะเป็นรถไฟฟ้าใช่ครับ
ไม่ใช้แล้ว
เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
รถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช้ใช้
ไม่มีเครื่องยนต์แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการ
เสียเวลา
เดี๋ยวเวลา
เสียเวลา
โอเคไปเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีฮาวาว เปิดม่านบังแดด นี่ครับ
สวัสดีฮาวาว
ฉันฟังอยู่
ซื้อกาแฟให้แก้วหนึ่งนะ
ขออภัยค่ะ ฉันกำลังเรียนรู้อยู่
อ่ากำลังเรียนรู้อยู่
โหเรียนรู้แต่คือ
เรียนรู้อยู่ แต่คือยังไม่เข้าใจอยู่ใช่
ถ้าเรียนไปเรื่อยอาจจะทำได้ก็ได้นะคะพี่นัน
อ่าไม่แน่นะครับ
ขับรถไปที่ร้านกาแฟให้เราเลยอย่างงี้โหยมันจะสบายไปแล้วค่ะอย่างนั้นอ่ะนี่ก็ไปเรื่อยๆปึ๊บ
ใช่ครับ อ่า ตรงนี้แต่เบรกชะลอความเร็วนะครับ อ่าแล้วไหลไปข้างหน้าครับ อ่า ตรงตามทางไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าสู่สลาลอมครับ ตัวนี้เป็นการขับซิกแซกครับ ก็ลองดูเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัย
เราคิดว่าเป็นดิฟตลอดเลย
ใช่แล้วก็แบบปึ๊บนะคะ
อันนี้โอ้โห
ดึงนะคะนี่ดึงแบบมือค่ะปึ๊บปึ๊บเก็บเบรกเก็บเบรกอันนี้พี่นันลองเก็บตรงนี้
ยากเลย แล้วก็วิ่งเข้าตรงนี้ฮะ ใช่ต้องเก็บเบรกนะฮะจะ drift อย่างเดียว drift การขับขี่พอเป็นสปอร์ตนะครับ การตอบสนองคันเร่งมันก็จะรวดเร็วขึ้น
โอ้ย
อ่าคาดเข็มขัดก็ได้นะครับ
เฮ้ย
ระวังหน้าทิ่มนะฮะ อ่ากดคันเร่งไปกดอีกครับ กดอีก ไปเลยครับ จุ่มหมดเลยครับ ไปเลย โอ้โห เบรกครับ
โอ้โหเฮ้ย
เป็นไงฮะ อัตราเร่งพอหมดสปอร์ตการตอบสนองคันเร่งมันจะเร็วขึ้นครับ เราไปลองอีกหนึ่งระบบครับระบบจอดอัตโนมัติครับ
ค่ะ ค่ะ
ตึ้งปล่อยสวิตช์
โปรดปล่อยสวิตช์จอดรถ
เราเราเบรกเบรกพี่ซี่ไม่ได้เหยียบอะไรเลยค่ะทุกคน
ปล่อยเบรก ใช่ครับ
โปรดทราบพร้อม
นี่นะคะพวงมาลัยหมุนเองเลยนะคะทุกคนดูดิ โหสบายอะเนี่ย
แต่เขาบอกว่าจริงๆระบบนี้มันคือระบบช่วยเหลือเขาบอกว่าโปรดพร้อมที่จะเบรกตลอดเวลากรณีฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์รถผ่านนะครับ
ซึ่งช่วงเวลานี้เราก็แบบเล่นไลน์เอาไม่เราก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็กด subscribe ที่ Christylouis Channel นะคะ
เยี่ยมมากครับ
อ่าใช่ค่ะ
ขายเก่งมาก
อ่าอย่างนี้เราก็กดไลค์หรือคอมเมนต์เสร็จพอดีนะคะเห็นไหมนี่คอมเมนต์แล้วเนี่ย
นี่ครับ อันนี้คือจอดเรียบร้อยแล้วครับ
จอดเรียบร้อยแล้วสวยงามด้วย
พอเรียบร้อยมันจะเข้าเกียร์ P แล้วก็ดึงเบรกมือให้เราครับนะครับ ตอนนี้ก็สามารถดูได้ว่า
อืม
มีอะไรไหมรอบทิศทางก่อนเคลื่อนตัวอ่าเดี๋ยวถ้าไม่มีก็สามารถเดินหน้าและหักซ้ายได้เลยครับ
โอ้ โห โห
ไปเดี๋ยวเราย้าย
ย้ายย้ายคันนะคะ
ไปลองรถคันที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นกันดีกว่าครับ
หุยวันนี้นี่เหนื่อยเลยนะคะมีรถดีๆให้ลองเยอะมากเลยอะค่ะเหนื่อยแบบมีความสุขมากเลยขาดอย่างเดียว
อะไรครับ
ขาดตังค์ สปอนเซอร์เขาได้นะคะ ตัว เอช หก นี่มันต่างกับโจไลออนคันนั้นยังไงคะ
อ่าจริงๆ จริงๆมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงครับแต่ความต่างครับอันดับแรกครับเรื่องของเครื่องยนต์ก่อน
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบครับแรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า
อ๋อคันเมื่อกี้ร้อยเก้าสิบ
ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ
ก็คือแรงมาเยอะกว่าทุกคน
เยอะกว่าครับ
แรงมาเยอะกว่าดูดีกว่าว่าง่ายๆโอเคค่ะแล้วแล้วอย่างนี้ราคาต่างกันเยอะไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเหมาะมากเลยครับ ตัวโจไลออนครับตัวท็อปสุดมันอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น
อื
ใช่ครับผมประมาณล้านหนึ่งครับแต่ตัวนี้อยู่ประมาณล้านสองบาทใช่ประมาณสองแสนใช่ครับประมาณสอง
มค่ะ ค่ะ อ๋อต่างกันนิดเดียว อ่าค่ะ
เลยครับ โอ้เป็นไงครับโอเคเบรกครับ เป็นไงครับรู้สึกว่ามันแรงกว่าไหมครับ
แรงกว่าแรงกว่าใช่ค่ะ
แรงกว่าใช่ครับแรงกว่าต้องบอกค่อนข้างนุ่มกว่าตัวตัวไลออน
ค่อนข้างนุ่มกว่าแล้วคันนี้มันมีเทอร์โบไงทุกคน
ใช่ใช่ครับ
มันก็เลยแบบแรง
ก็ไม่ drift นะครับ
ไม่ drift นะคะ drift ไม่ได้นะคะ
แหม ว่ามีโอกาสเนี่ยขอเรานั่งสักครั้งนะรถ drift
เอาเลยค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมดเลยนะ
<laughs> โอเคสลาลอมใช่ครับตอนนี้พวงมาลัยเป็นมาตรฐานครับ
แบบอาหารนะคะ
เอาเอาแล้วครับ
โอ้ ยเฮ้ยเขาช่างภาพเป็นไงคะ
ช่างภาพจะอ้วกครับโอเคตรงแล้วอย่างนี้อ่าเลี้ยวขวากลับได้เลยครับ
โอเคค่ะเลี้ยวขวานะคะ
เออพี่คิตตี้ลืมตัวฮะมีคนนั่งข้างหลังด้วย
มีมารยาท ค่ะ ขอโทษค่ะเมื่อกี้ว่าเหมือนเราเห็นเห็นเห็นกระจกแบบ
อ่าผมเปลี่ยนไปหมด
อ๋อคันนี้มันคันเล็กอะค่ะแบบจิ๋วๆน่ารักอย่างเงี้ยไซส์กระทัดอะไรเงี้ยวิ่งได้กี่โลคะพี่
อ่า ตัวนี้มันเป็นตัว สี่ร้อย Pro ครับมันก็จะวิ่งประมาณสี่ร้อยโลใช่ครับสเปคครับ
สี่ร้อย Pro อ๋อ Pro ก็คือสเปค
สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro แล้วก็ห้าร้อย Ultra
ห้าร้อย Ultra โห
ห้าร้อย Ultra คือจะวิ่งได้ห้าร้อยก็ตามชื่อเลยครับห้าร้อยก็คือวิ่งได้ห้าร้อยโลเลย เห็นไหมครับการตอบสนองคันเร่งมาเลยอ่าตอนนี้
เฮ้ยคิซี่อยากรู้ว่าคือคันนี้คือถ้าทุกคนดู อี พี ที่ผ่านมาของคิซี่ใช่ไหมคะกับ Taycan
อ่า
ศูนย์ถึงร้อยภายในสี่วิ
คันนี้จะอยู่ประมาณอ่าคร่าวๆจะอยู่ประมาณแปดวิครับ
คันนี้ แปดวิอ๋อแต่ก็เร็วมากเหมือนกันนะคะทุกคนไม่ได้ถือว่าแบบ
ประมาณเจ็ดถึงแปดใช่ ก็ก็เพียงพอแล้วครับใช่ครับขี่
อ่าที่ลองสลัดลมนะข้างหลังเต็มตัวนะคะ
ดูดูเลยครับ
อันนี้ไม่แกล้งแล้วดูดูเลยเหรอจริงเหรอ
โอ้โห
จริงเลย
เกรงใจเวลาคนนั่งด้วยอ่ะไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่เลยอ่ะ
เออซ้ายครับเออซ้ายซ้ายเดี๋ยวนะโทษนะโทษนะเดี๋ยวกลับต้องกลับ
ค่ะกลับกลับไปทางนู้นนะคะทุกคน
ทางนู้นใช่ใช่ใช่
ลืมค่ะลืมลืมลืม
ลืมลืมลืม
แต่ละคันก็มีสไตล์ของตัวเองสวัสดีโอล่า โอล่า
สวัสดีค่ะ
ปิดม่านบังแดด
ด้วยเร็วๆร้อน
งงแล้วตอนนี้
เฮ้ยปิดดิ
ไปแล้ว
ปิดโอล่า
โอล่าบอกโอล่าบอกนอนดีกว่า
ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
โอล่าช่วยปิด
อีกครั้งค่ะ
ม่านบังโอ้ยก็ฟังให้จบดิเอาใหม่โอล่า
คุณสามารถ
ทะเลาะกันรถแล้วตอนนี้
สวัสดีเอาใหม่ฟังใหม่ฟังใหม่
สามารถพูดคำสั่ง
ฟังใหม่
ได้
ก็ไม่ฟังไง
ช่วยลงจากรถออล่าบอกออล่าบอกสักพักช่วยลงจากรถ
สวัสดี วันนี้ต้องขอบคุณพี่นันมากๆเลยนะคะสำหรับ
ขอบคุณครับ
พาคิซี่แล้วก็ทุกๆคนได้แบบ test drive แบบสนุกค่ะสนุกค่ะพี่นัน
ชอบคันไหนมากสุดครับ
good cat ค่ะ
อ่า
คือทำให้คิซี่ไม่ง่วงไง
อ่า
คือถ้าเวลาขับรถไปแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเลย
เหมือนเมื่อกี้นะทะเลาะกับ good cat นะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเมื่อกี้
ใช่แบบเมื่อกี้ ก็
ทะเลาะกันอยู่ได้
ก็แบบ ก็คุยอยู่แล้วฉันฟังอยู่ฉันฟังอยู่ก็ฟังแล้วก็ไม่คุยกับคิซี่ไง
เออ เออ
อ่ะแล้วค่ะแล้วถ้าสมมติใครที่แบบสนใจ
เข้าไปดูในเว็บเพจของทาง Great Wall Motor Thailand ก็ได้นะครับ
เฮ้ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้คิซี่ก็ test drive เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อกันในงานเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรมาให้คิซี่เล่นได้บ้างดูให้จบคลิปด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คริสซี่ก็เข้ามา
แป๊บนึงขอ energy กว่านี้หน่อยแต่แบบตื่นเต้นอะเราได้เห็นรถได้เห็นอะไรแล้วอะ
เอเนจีนะโอเค เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คริสซี่ก็เข้ามาแล้วนะคะข้างในหอนะคะคือข้างหลังมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิมี จี ที อาร์ มี Supra เงาเงาวับวับ
อันนี้จะเป็นรถ drift คันต่อไปของพี่กิตตี้ใช่ป่ะ
ไหน
นี่ไง จี ที อาร์
ขอเพลงด้วยค่ะ See you again
<laughs> จริงอ่ะ
ไม่สวยสวยมากสวยมากอันนี้คือ จี ที อาร์ ของจริงเลยนะคะไม่ใช่เซฟิโลแปลงท้ายเหมือนวันนั้นที่ช่างภาพเราแบบเฮ้ยเจอ จี ที อาร์
<laughs> เหมือนจริง
อันนี้อันนี้ จี ที อาร์ ของจริงแล้วนะคะนี่สีเดียวกับ Paul Walker เลยอ่ะอันนี้เป็นตัว อาร์ สาม สามสี่ค่ะปรากฏสามสามแฮ่อย่าอย่าถามดิคะตัดออก
สามคันล้อ
สามคันเลย เดี๋ยวให้คนตัดต่อไปหาข้อมูลเองค่ะขึ้นตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่นิสสัน
โอ้ยนี่นี่เรียกได้ว่าเรามาแบบโซนรถแต่งเลยนะคะเนี่ย
มีเซฟิโลไหมครับ
เซฟิโร่ค่ะดูได้ที่คริสตี้เองนะคะ
แล้วจะดูยังไงว่าเป็นเป็น circuit หรือว่าเป็น
เหมือนกับรถคริสตี้
drift อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้า drift คริสตี้จะจำได้ไงคะว่ารถใคร
อ๋อ
แล้วดูจากสภาพรถคือเขารถยังสวยมากอยู่อะค่ะแบบ
อ๋อยังไม่มีแบบรอยยางรอยอะไร
เห็นไหมข้างๆประตูอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการแบบเฉี่ยวชนอะไรขึ้นมาถ้ารถ drift ขึ้นมาจอดอะรู้จะจำได้ คือคริสตี้ชอบหลงใหลกับการที่มางานแบบนี้อยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กมาทุกปีไม่รู้มาทำไมยังแบบว่าเซ็นสัญญากันไว้ว่าต้องมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะเข้ามาเดินดูมากับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบมากๆเลยแล้วก็มาเจอรถ drift แต่งเต็มเลยนะคะแล้วก็มาจอดไว้แบบเนี้ยในโซนในโซนแบบเนี้ยค่ะคริสตี้ก็แบบมายืนดูเนาะแล้วก็แบบโหเราอยากจะขับแบบนี้บ้างคือแบบรถเท่อะคือมันเป็นครั้งแรกเลยของคริสตี้ที่ได้สัมผัสแล้วก็เห็นรถ
อ่า
drift ไกลๆ
ก็เลยแบบเปิดประตูเข้าไปสตาร์ทเครื่อง drift ในงานเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็เลยแบบแอบเข้าไปนั่งด้วยเพราะว่าตอนนั้นนะเขาให้นั่งได้คือเขาก็ไม่ได้กั้นอะไรแบบนี้อะค่ะเขาก็คือเราก็เปิดประตูเข้าไปนั่งได้แล้วก็แบบพอหลังจากจากงานนะบ้าเลยทุกคนคือแบบ
อ๋อ อ๋อ
ใช่อันนั้นคือจุดเริ่มเลย ตอนนี้คริสตี้ก็อยู่ที่บูธ บี เอ็ม นะคะ จะพาไปดูรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทุกคน กระจังหน้าแบบไม่ใช่กระจังหน้า แต่ก็คือกระจังหน้างงไหมคะ งง อ๋อ นี่คือเป็นรถ mock up
เอ้ยไม่ใช่รถ
เป็นเทคโนโลยีโพลียูรีเทนครับ เวลาที่เราวิ่งแล้วโดนหินกระเด็นใส่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราได้เป่าผมเป่าเขาจะคืนตัวให้ได้
คืนตัวได้
ใช่ครับ
คือคือจะยืดหยุ่นได้อย่างเงี้ยเหรอคะโอ้ยทุกคน
ถูกต้องครับผม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัว
อ๋อขับเคลื่อนสี่
นะครับ
แล้วอย่างนี้ฝากระโปรงนี่คือเป็นเครื่องหรือว่าเป็นที่เก็บของ
ครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชุดมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ตรงฝากระโปรงนี้เราจะไม่ไม่ได้มีไว้ให้กับลูกค้าเปิดแต่เปิดปิดได้นะครับ
ขอดูได้ไหมคะ
จะเป็นการสำหรับพื้นที่ซ่อมของเจ้าที่เทคนิค
อ๋อค่ะ
สิ่งเดียวเลยที่เราเปิดได้ก็คือบริเวณโลโก้ครับเติมน้ำฉีดกระจกบริเวณนี้
อ๋อ
นะครับ
คือไม่สามารถเปิดได้ด้วยตัวเอง จะต้องเป็นการ service โดยช่างผู้เชี่ยวชาญหรือจากศูนย์เท่านั้น
ถูกต้อง
และสำหรับการชาร์จนี่คือชาร์จหนึ่งครั้งกี่ชั่วโมงอะคะถึงจะเต็ม
ถ้าเกิดเป็น เอ ซี ครับปกติจะใช้เวลาการชาร์จอยู่ราวๆประมาณ
ค่ะ
สิบ ชั่วโมงจากศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบชั่วโมงอ่าค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปชาร์จตาม station ชาร์จที่เป็นแบบ ดี ซี Fast Charge นะครับ
ค่ะ
จะใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบสี่ นาทีจากศูนย์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วก็ชาร์จจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง
โอ้เรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยแล้วสำหรับแรงม้าคันนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้าครับ
ห้าร้อยยี่สิบสาม
รถ drift พี่เท่าไหร่นะหกร้อย
หกร้อยกว่า ใช่ทุกคน อันนี้ห้าร้อยกว่าแล้วนี่คือสามารถ
ใช่ครับ
drift ได้เลยนะ จริงๆแรงม้าเท่านี้ อันนี้ก็หายไปเหมือนกันเนาะ เก๋เหมือนกระเป๋าผู้หญิงเลยอ่ะ
ตัวหลังคาสลูปเขามีเทคโนโลยีที่เป็นเรียกว่า
ค่ะ
Electrochromic Shading เพียงแค่เราแตะสัมผัสเบาๆตรงนี้ครับ กระจกจะใสทันที
แต่ปุ๊บ
กระจกจะ
ก็คือเป็น
ใสเราดูดาวได้ครับรถตากแดดแล้วมีความร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็แตะอีกหนึ่งทีครับ กระจกจะขุ่นแล้วจะสะท้อนความร้อนได้ครับ ส่วนภายในครับ
ค่ะ
เราจะมีความรู้สึกว่านั่งค่อนข้างสบาย เพราะว่าเราออกแบบให้ใกล้เคียงกับเป็นห้อง
ค่ะ
living room เครื่องเสียงของเราเป็น Bowers and Wilkins เราซ่อนลำโพงไว้ทั้งหมดสามสิบ
ค่ะ
ตัว
สามสิบตัว
ถูกต้องครับ
โอ้พูดเป็นเล่นหรือเปล่านี่มากกว่าโดบี้นะคะเนี่ย
ใช่ที่สำคัญเลยครับ เราได้เทคโนโลยีที่เป็นแบบ โฟร์ ดี ที่แท้จริงครับ
โฟร์ ดี ที่แท้จริงคืออะไรยังไงคะ
ใช่เช่น เราจะมีความรู้สึกการความสั่นสะเทือนบริเวณเบาะ
อุ้ย โอ้ย ทุกคน เฮ้ย สั่นไปไปถึงก้นเลยอ่ะ อันนี้ดูหนังได้ไหมคะพี่
ดูหนังยังไม่ได้เพราะว่าเวลารถวิ่งเราจะถูกตัดภาพออกเพราะเพื่อในเรื่องของความปลอดภัยครับ
อ๋อ
สัญลักษณ์ตัวนี้ครับบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช้สารเคมีในการฟอกตัวหนัง
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าแบบเป็นมิตรกับโลกนั่นเอง
ใช่ครับ บริเวณพรมที่เราเหยียบอยู่ครับ
ค่ะ
ทำมาจากขยะรีไซเคิลที่อยู่ในทะเลก็คือแหอวนในทะเลครับเราเอามารีไซเคิลทำให้เป็นพรมทั้งคัน
โอ้ ได้กลิ่นอายถึงทะเลแล้วก็ชายหาดเลยนะคะทุกคนโอ้อันนี้เป็นแบบคริสตัล
แล้วก็เป็นคีตอลครับ แล้วก็เป็นของแบรนด์ Swarovski ครับ
Swarovski ด้วยโอ้อันนี้โทษนะคะเราอยากรู้ว่าอันเนี้ยสำหรับเวอร์ชันผู้หญิงหรือเปล่าอะทำไมดูการดีไซน์อะไรหลายๆอย่างแบบว่า
ครับ ก็ จริงๆเราตอบโจทย์ทั้งสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงก็จะได้ในเรื่องของการดีไซน์
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับการ อุปกรณ์ที่เราใช้งาน ส่วนของคุณผู้ชายก็จะได้เรื่องของสมรรถนะความแรง
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่บอกคันนี้ห้าร้อยยี่สิบสามแรงม้าศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่
ค่ะ
สี่จุดสี่ วินาที
ศูนย์ถึงร้อยสี่จุดสี่วิ Taycan ศูนย์ถึงร้อยสี่วิแทบไม่ต่างกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ ที่สำคัญครับในรถ BMW คันนี้เขาจะมีในเรื่องของ
ค่ะ
กล้องคาเมล่ารอบคันแล้วนะครับภายในก็มีด้วยเอาไว้ทำอะไรหนึ่งครับเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนเราสามารถเซลฟี่ได้แบบนี้
ค่ะ อุ๊ย อ๋อเซลฟี่ในรถได้โอ
เวลาเราจอดรถอยู่กับที่บ้าน
ค่ะ
เรามีการล็อกรถมีคนจะพยายามมาเปิดประตูเราตัวกล้องบริเวณตรงนี้เขาจะถ่ายรูปเองอัตโนมัติแล้วแจ้งไปที่โทรศัพท์มือถือทันที
โอ้โห ค่ะ
แต่พ่อบ้านอาจจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยชอบ
ชอบเท่าไหร่ รวมไปถึงกล้องตัวนี้ด้วยครับ พ่อบ้านอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะซื้อเลย
เหมาะ เขาเรียกว่าสำหรับคนที่รักครอบครัวนะคะแนะนำเชียร์เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาเรียกไม่มีอะไรต้องปกปิดแล้วนะคะโอ้ยอยากทราบราคาคันนี้จังเลย
ใช่ครับ ครับคันนี้มาพร้อมกับค่าตัว ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ราคาดีเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องเพิ่ม
ครับผม
option อะไรแล้วด้วย
ไม่ต้องเพิ่ม option อะไรเลยครับได้แบบนี้ไปทั้งคันเลย
โอ้โห คือเข้ามาข้างในค่ะทุกคนรู้สึกเหมือนเราอยู่ในห้องดูหนัง แบบยังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าเบาะมันก็แบบรับกับเราแล้วก็เขาดีไซน์ให้มัน slope ลงไปแบบนี้คือทำให้ทัศนวิสัยในการนั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งเองหรือว่าคนขับเองมันค่อนข้างเคลียร์มากๆแบบไม่ได้รู้สึกว่านั่งอยู่บนรถเพราะว่าเรามองไม่เห็นฝากระโปรงหน้ารถเลยนะคะมันจะราบลงไปเลยอ่ะอีกหนึ่งคันที่แบบน่าจับตาดูและน่าพิจารณามากๆเลยนะคะหลายคนคิดว่าแบบเอ๊ะคันนั้นอาจจะแบบหนักกระเป๋าไปนะคะมีคันสำหรับตัดทอนได้ด้วยนะคะทุกคนเป็นรถ
ใช่
ตัดทอนเหรอ
ตัดทอนเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของราคาคันที่แล้วก็จะสามารถมาคันนี้ได้คือวิ่งได้สี่ร้อยโลนะคะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกระจังหน้าปลอมเหมือนกัน mock up ขึ้นมา
เปิดได้ไหมนี่
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
ระวังหลุดนะครับ หลุดซื้อนะครับ
อ่ะเราไปดูที่บูธอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ คริสซี่อยากจะบอกว่าคริสซี่แบบเจอรถในฝันชอบมากเลยจริงๆคือคันนี้คือแบบเห็นแต่ใน Pinterest แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอจริงๆแล้วเมื่อกี้ค่ะที่เจอแล้วมันอยู่ข้างหลังคริสซี่นั่นเองนั่นไงสีเหลือง
ไปไปไปดูไปดูไปดู
ยังส่งมาให้ที่บ้านดูเลยว่าแบบชอบคันนี้จังเลยแล้วทุกคนก็แบบว่า
คันนี้เหรอ
ไม่ใช่ คนนู้นค่ะทุกคนอุ้ยน่ารักอ่ะโอ้โหเสียงหลงเลยเนี่ย อันนี้แหละคือที่มาของรถจิ๋วคริสซี่
อ๋อ
คือด้วยความที่แบบดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพ่อไปชอบรถที่แบบคันเล็กๆจิ๋วๆแล้วก็น่ารักน่ารักแบบเนี้ยก็เลยซื้อรถด้วยคันนั้นมา BMW นะคะ Isetta สามร้อยโอ้โหตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
ยังไม่เกิดเลย
ตอนนั้นคริสซี่ก็
ยังชาติที่แล้วอยู่
เออยังไม่ลงมาบนโลกใบนี้นะคะผลิตมาจากเยอรมันนะคะแรงม้าเยอะมากทุกคนสิบสามแรงม้าค่ะ
เยอรมัน เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง อยากลองเข้าไปนั่งเลยเนาะแต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะได้แต่มองแค่มองก็มีความสุขแล้วชอบมากเลยขอเอามือถือมาถ่ายนะเถอะ สำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคริสตี้นะคะ เพราะว่าจริงๆอะคริสตี้ก็ชอบมาเดินงานแบบรถอยู่แล้วเป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกับคริสตี้ไปด้วยสนุกกับคริสตี้ไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามจนจบเลย แล้วก็สำหรับการกด subscribe ด้วยสำหรับที่หน้านะคะคริสตี้ก็จะมีงานแข่ง drift อีกแล้วนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์แล้วก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคริสตี้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย